เริ่ม
ความร่วมมือมันไม่ใช่สงครามน้ำตาล แล้วเราจะ อยู่บนความร่วมมืออย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน มันไม่ใช่หลักการบริหารที่ถูกต้อง
ฉันถ่ายคลิป
นะ ประเทศที่เจริญทั่วโลกเนี่ยนะฮะผู้ว่าเมือง นะนายกรัฐมนตรีเมืองเขาก็มีอำนาจ ตำรวจทั้งนั้น นะผมคุณวาการซึ่งเป็น พลเรือนนะฮะปัจจุบันนี้เขาเป็นผู้หญิงพลเรือนนะฮะเขาก็เดินตามนายกรัฐมนตรีนะนายกสั่งอะไรก็ไปทำตาม
อย่างการปฏิรูปเรื่องของการโยกย้ายล่ะคะเนี่ยมีข้อเสนอไหมคะเพื่อที่จะตัดมือกำลังที่เหมือนกับมีข่าวว่าไม่ได้รับความยุติธรรมหรืออาจจะมีการวิ่งเต้นโยกย้ายอะไรแบบนี้ค่ะ
นี่ นี่
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาไปแยกกลุ่มอาวุโสกับความสามารถออกจากกัน แท้จริงมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่เขามีเจตนาที่จะกัน
นี่ อันนี้คือของเกม
อะไรนะ วิ่งเต้นไป
<laughs> โอ้ล่าพายุกันครับล่าพายุกัน
อะไรเนี่ย ว่า
สภาพอากาศมืดมากไปล่าพายุกัน
อันนี้คือปลา ชอบเป็น
โอ้เลย โอ้ my god โอ้ my
นี่ไงเราถ่ายคลิปปลาดุกไว้นะ เรา
ไปล่าพายุกันครับ
อาจจะเป็น นี้
ไปล่าพายุกันครับ
เราขอดู ตาม
บอกเพื่อนว่าไปล่าพายุ
นี่ น้ำเอา
โอ้ my Oh my god
มา เดี๋ยว
oh my god oh my สภาพอากาศไม่ดีนะครับเรดาร์ก็ไปดูได้
นี่ไง นี่คือเกมที่วาง เดี๋ยวไอ้ อะไร
What the hell? What the
อันนี้มันคือการ์ตูน มีปืนเดี๋ยวนะก่อนนะ อันนี้คือลูกกระสุน สองสาม
Oh my
คือไรเฟิล
Oh oh wow
นี่
เร็ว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 
ดูท่าพี่
โอ้
ไอ เอา
ไปละไปเจอกันครับไปละ
ท่าอย่าง
เลยกลายเป็นคนไร้ค่าไป พอคุณได้เพราะอาวุโสให้ไม่เต็มใจ ไม่ได้ เป็นเขาว่า
มองไม่เห็นแล้ว
ล่าพายุกันครับพี่น้อง เออ
ไม่มีความสามารถมากกว่าได้ยังไงเลยตำรวจ นะฮะตำรวจผมอยากให้ตำรวจมา เคยกับคุณมีปัญญา คนอยู่จังหวัดไหน คุณมีความสามารถมากกว่าไอ้คนอยู่ใช่ไหมฮะ
เฮ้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  เอาไอ้เธอก็ไอ้เหี้ย
นะฮะ ไทยย้ายกันไป
เฮ้ยถ่ายดีๆ
ข้ามชาติเป็นหมา
ไม่เดียวไม่ถ่ายรูป
มีเอาฉันหายเนี่ย
ไม่รู้อะไร
โอ้
ใครสวยกว่ากันเรียว
ไม่รู้อะไรเลย
ที่หนึ่งไปเป็น
เรียวดูใครสวยกว่ากัน
เขาไม่ว่านู่นนี่นั่นอะไร
เยอะ
ฉันสวยกว่า
ไปถึงก็มีพ่อค้ามาต้อนรับนายหวย
หัวไฟมีเดี๋ยวไปบ้านเลย
มาต้อนรับนะชาวบ้านก็ไม่รู้จัก
ดูดิเขาบ้านสวยเลย
พายุมาแล้วครับพายุมาแล้ว
ใช่ไหมครับต้องเริ่มที่
โอ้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  my god ทางไป
มหาดไทยเขาก็ไม่มีตำแหน่ง
แม่งยาก
พี่บอสแม่เลย
ฮะ
ถูกไหม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ลูกเลย
ขอดูหน่อย
มหาดไทยสั่งอะไร
กำลังไปล่าพายุเนี่ยขอดูหน่อย
ไทย
นี่
ไหว
ไหน
ถูกไหมมันก็ไม่รู้
โอ้ไม่ดี
อีบอส
โอ้โอ้
กูถ่ายที่บอสเอง
สร้างอาคารกันยิ่งกว่ากองทัพภาค
มืดมากเลย
แต่บทบาทไม่มี
อันนี้ผมเอง
อย่าไปเจอเจ๊
ตำรวจจริงๆนะฮะคุยที่คุณจุลรัตน์ท่านจบ
ล่าพายุกันครั้งนี้โอ้ my god โอ้ my ทำไมทางมันแปลกๆวะ โอ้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 
มีตำรวจ ไม่ได้นะ
โอ้ my god โอ้ my
เราจะมีตำรวจภาคไปทำไม
บ้านอยากเล่นเกม
เออ
ยิงกวางไหม
นะอย่างนี้ก็มีจังหวัดไว้นะ
เออ รู้ไหมพี่ชนะหลายคนแล้วนะเดี๋ยวดูไหมพี่อันดับที่หนึ่งของโลกอ่ะ เดี๋ยว
อะไร
พี่อันดับที่หนึ่ง
กูถ่ายรูปอยู่
สถานี
yeah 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 tornado coming tornado
ดูดิ บ้าน
oh my god โอ้
ถ่ายคลิปไหม
ฝนตกครับ
ถ่ายเลย
ฝนตกฝนตก
นี่เหรอ
พายุหมุนก็ไปได้พายุมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ปล่อยสถานีตำรวจมีปัญหาสารพัด
เฮ้ย มันมืดจังวะ
ต้องคืนงบประมาณ
ดูดิเขาบ้าน
แบ่ง
แม่ถ่ายคลิปเนี่ยทำให้เรา
ไปเลยไปเลย
ถ่ายแล้วก่อน
บ้านนี้ก็วันผมป่วย
ไปได้
ภาพ
โอ้
แต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วเรื่องของการปฏิรูปเราก็คุย
จริงนะครับ
กันมาหลายรอบนะครับท่านวิรุธแต่ว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วในเรื่องของการจะได้รับ
มาดูดิโอ ดูดิโอนี่
ผลักดันหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็น ก็อยู่ที่ฝ่ายการเมืองอยู่ดีใช่ไหมครับท่านวิรุธเนี่ย
ปั้มยุ่งกับกูทำไมวะ
คือคนคุยแล้วก็ไม่มีอำนาจเราไม่มี
เนี่ย
จะถึงแล้วนะครั
อำนาจอะไรเนี่ย ถ้าคนมีอำนาจเขาคุยกับเราก็
บ
ถ่ายรูปมา
แน่นอน
จะถึงแล้วนะครับทุกน้อง
ไป
เนี่ย
โอ้
ลองเลยนะ
อะไรเกมยิงกวางไหม
คุณอนุทินเนี่ยนะถ้าเขาพูดตรงนี้นะฮะก็จบ
โยมันหนูมันเยอะ
ขยับแน่ นะฮะ
กัน
เขาทราบหรือเปล่าแต่ว่าเห็นไปประชุมมันก่อนก็เรียกพี่เรียกน้อง
เกมเยอะเดี๋ยวเราเล่นเกมยิงกวาง ไอ้บ้าน ขับรถแสง
นับเป็นพี่เป็นน้องเหมือนกับตำรวจก็ทำงานอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าตำรวจมีปัญหาอะไร
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่
ที่สำคัญเนี่ยนะนักการเมืองที่มีอำนาจเนี่ย
ทำอย่างนี้นะ
นะฮะ เขาต้องคิดซะก่อนว่าตำรวจนั้นมีปัญหา
แก้ดิโอได้ไหมไอ้ปั้น
ถ้าเขาไม่เห็นปัญหาก็จบ
กูเล่นเกมอยู่เนี่ย
คนก็บอกว่าตำรวจก็ดีอยู่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ยินใครนานแล้วบอกโอ้ตำรวจก็ดีนี่ทำอะไรก็สั่ง
อันนี้คือหมีนะ ควาย
มันดีแบบปลอมๆนะฮะ
นี่มันคือ ไอ้ควายเผือก
เขา ทำตามสั่งของคุณแต่เขาไม่ได้ทำตามกฎหมายอ่ะ แต่การทำทุกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ควาย
เท่ากับคุณทำลายระบบกฎหมายทั้งประเทศเลยนะครับ
รอมัน แป๊บนึง
แล้วทำไมไม่มีคนเห็นนี่เป็นเรื่องใหญ่ผมก็ไม่เห็นผู้มีอำนาจคนไหนพูด
เดี๋ยว
อืม
เนี่ยตำรวจเนี่ยใช้เงินมันไปในสิ่งที่มันไม่จำเป็นมากมาย
ครับ
คุณฝึกเนี่ยคุณฝึกในสิ่งที่ไม่ได้ทำงานฝึกไปมาทำไม
มั่ว
ไฟเปิด
อืม
สวนสนามอย่างเงี้ยนะฝึกแถว
เลย
อะไรเทียนนะครับ
อืม
ทำไมมันนานจัง
เยอะแยะแต่งานไม่ทำเลยเพราะงานสอบสวนหนีงานสอบสวน
ปั้น
อืม
โดยเฉพาะคนที่จบจากโรงเรียนและตำรวจเนี่ยนะ
ปั้นเล่นได้อ่ะ
เอครับน้อง
ฮะกลับทำงานสอบสวนไม่ได้หรือไม่
เอครับ
ครับ
อยากทำ
โว้โว้
ตลกไหม
โอ้ไม่
ตา
กลายเป็นกลุ่มพวกมหาวิทยาลัยทำเวลานี้พนักงานสอบสวนทั่วประเทศมีประมาณ
มาแล้วมาแล้ว
11,000 คนนะ
อืม
จบมหาวิทยาลัยนี่ผมว่า
มาแล้วปั้น
80 หรืออาจจะถึง 90%
ครับ
เอาโกไอ้ก้าทำไมมัน
แต่คนจบ
โอ
โรงเรียน
ได้
เด
ตำรวจ
โก
กา
ไม่อยากเข้ามา
เอก้า
มาบู
สอบสวน
อาราบูเลยอ่ะ
อืม
ถึงแล้วนะครับพายุนะครับโอ้หลง
รอจังหวัดแต่จะเป็นแต่หัวหน้าพนักงานสอบสวนไปสั่งงานสอบสวน
อืม ครับ
แล้วสั่งผิดสั่งถูกอีกต่างหากเพราะคุณไม่ได้ผ่านงานตลอด
อารมณ์
เย่เย่
มา
อื
เย่เย่โอ้
ม
นะฮะหลายคดีเสียหายเพราะการสั่งการอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ไหว
โอ้
สั่งการโดยพนักงานสอบสวนผู้ไม่รับผิดชอบ
ไปวะ
โอ้โอ้
ครับ
โอ้ไม่โอ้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 โอ
พวกนายพลต่างๆเนี่ยมาสั่
้
เฮ้ย
งขโมงโฉงเฉงนั่งเครื่องบินมาสั่งโน่นสั่งนี่แล้วกลับไปแต่ความรับผิด
เอาจระเข้เลย จระเข้
อืม
ชอบอยู่กับพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้รับผิดชอบการสอบสวน
อ๋อเย่ พม่า
ก่อนดูอันนี้ไหม
แบบนี้ประเด็นปัญหาเหล่านี้ก็คืออยู่ในรายงาน
ฉันเล่นเกมเครื่องบินก่อน
ไปกันเลยครับน้อง
หมดเลยใช่ไหมครับท่านวิโรจน์ครับ
ไม่ได้อยู่โดยตรงนะครับแต่ว่ามันจะแก้ปัญหาเหล่านี้ไป
อืม อืมครับ
นะฮะเพราะว่างานสอบสวนเนี่ย
บ้านดีโอเล่นเกมเครื่องบิน
จะไม่ได้ให้ตำรวจเป็น
ฉันโหลดให้โอเค
คนผูกขาดแล้วก็ไม่มีการตรวจสอบเหมือนปัจจุบัน
โอเคครับนี่สภาพหลังฝน
ครับ
แต่จะมีอัยการตรวจสอบในคดีสำคัญโดยเฉพาะคดี
ตกนะครับ ลาพายุไม่ทัน
อืม
ฆ่า
บอกให้พ่อ
ครับ
อัยการต้องมาดูที่เกิดเหตุซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไร
โหลดให้เด้อเกมเครื่องบินมันแบบนี้เด้อ
อืม
อัยการเองก็ไม่ควรจะโวยวายว่าจะเพิ่มงาน
กดแบบนี้นะเวลากดตรงนี้ชุบเข้าใจไหม
โวยวายเพิ่มงานก็ลาออกไป
กดตรงสีเหลืองกดตรงนั้นแล้วก็กดตรงนี้
ค่ะ
นะฮะคดีฆ่าเนี่ยมันไม่ได้เยอะนี่คุณก็
มันแย่งกันสอบเยอะนะอัยการเนี่ย ครับ
แบบนี้นะ
มาดูหน่อยได้ไหมไม่ใช่รอนั่งอ่านนิยายสอบสวนเนี่ยอยู่ทุกวันนี้
นี่ มาแล้ว อนุญาตแบบนี้
อืม
คดีสำคัญ
มาแล้วนี่มาแล้วนะ
ไม่ได้ว่าเงินเยอะนะหรือของกลางเยอะหมายว่าคดีที่มันมีปัญหาถือว่าสำคัญหมด
มาแล้วมันมาแล้ว มากันเยอะมากครับบ้าน
ครับ
เดี๋ยวให้
คดีอาญาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ อยู่ที่เงินนะเราถูกตบ
อืม
ได้แล้ว
หน้าเนี่ยมันก็เรื่องใหญ่นะ
นี่
ถูกไหมฮะ
ครับ
อะไรอย่างเนี้ย
ดีโอได้สามอันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นสำคัญไม่สำคัญไม่ได้อยู่ที่เงินหรืออัตราโทษแต่อยู่ที่ว่า
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
มันยุ่งยากไหมมันมีปัญหาไหมมันมี
ขอช้า
ร่องรอยของการกระทำที่ไม่ชอบไหม
เงี้ยวเงี้ยว ห้ามเอาคนนี้นะ
ครับ
นะฮะอัยการก็เข้ามาตรวจสอบได้ตั้งแต่แรกเลย
อืม
เฮ้ยเอาอุ้ย
ไม่ใช่ ให้รอให้ตำรวจส่งสำนวนดองสำนวนไป 3ปี 4ปีค่อยส่งอัยการก็ยังมี
เงี้ยวฉันหลบได้ไหม
อืม
อัยการก็ว่าไปตามเอกสาร
ได้
ค่ะ
จะไปดูพยานหลักฐานอะไรก็ไม่เห็นแล้ว
ไหม
ครับ
ดูก็ไม่ได้แต่เนี่ยเราปวิอาเนี่ยจะกำหนดให้อัยการมีอำนาจในการตรวจพยานหลักฐาน
ยา
อืม
ไปดูที่เกิดเหตุได้
โอ้โห
ครับ
นะทุกวันนี้อัยการ
อืม
โอ้
เนี่ยนะฮะ
ได้
เหมือนฟังแต่พยานบอกเล่านะ
อืม ครับ
ตำรวจเขาฟังมาแล้วก็เล่าจดผิดจดถูกที่พูดไม่จดที่จดไม่พูด
อืม
ถูกไหมฮะ
เห็นภาพเลยครับท่านวิโรจน์ นี่คือพูดมาก็คือทุกคนก็ยังคาดหวังว่าเรื่องการปฏิรูปมันจะได้รับการผลักดันนะครับแต่ว่า
ตลาดเปิด อยู่
วันนี้คือโอ้คุยกันยาวนะ
ค่ะ
เวลา
นี่ได้แล้ว
ค่อนข้างที่จะจำกัดครับท่านวิโรจน์
ค่ะ
เอาเป็นว่าคือเราต้องฝากความหวังกับทางรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะว่าขอให้ผลักดันรายงานนี้
เร็วไง โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่มา
โอเคครับเจอกัน
สักที
เราไม่ใช่คนมีอำนาจนะ
พี่ชาย
ครับ
จะพูด